ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ຮັກແພງສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກທ່ານເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສະໂບຊາແນວ ບໍ່ວ່າຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າທາງຕ່າງປະເທດ USA ເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມໃນຂະນະນີ້. ຕອນນີ້ສະໂບກໍມາຢູ່ຕົ້ນຄູນແຄມວັດຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ເກົ່າທີ່ເດີມ. ຕົ້ນຄູນແຄມວັດ. ດຽວໄປເບິ່ງຄຸນລະບຽບ ແລ້ວກໍສາວພິນ ແລ້ວກໍອັນສາວອອນເນາະ ເພິ່ນພາກັນເຮັດຫຍັງມື້ນີ້. ໂອ້ ໜຶ້ງເຂົ້າອີກພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີຄຸນລະບຽບ ສາວພິນ ສາວອອນ.
ສະບາຍດີແມ່ວິໄລ.
<laughs> ສະບາຍດີແມ່ລະ ແມ່ວິໄລວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນຄຸນລະບຽບມາແລ້ວແມ່ນແມ່ວິໄລມາລອຍມາແລ້ວນະ.
ກຳລັງຊິຂົ້ວເປັດໃຫ້ນາຍ.
ຂົ້ວເປັດໃຫ້ນາຍ.
ຜູກແຂນໃນຄູ່ບໍ່?
ຫົວທາບີໃຫ້ນາຍອີກແລ້ວບໍ່?
ຊຸມ
ຜູກ ຮະ?
ຊຸມອັນພວກສຶກສາ ສຶກຄູ່ເນາະ.
ພວກຄູ່ເຫລອ?
ເມືອງບໍ່?
ຄູ່ມາແຕ່ໃສ?
ຈ້ະ
ຊິມາແຕ່ເມືອງນຳແຫຼະນະ. ຊິມອບຈັ່ງໃດເປັນທາງການ.
ເຮັດຫຍັງກໍເຮີ້ຍ?
ມອບປຶ້ມມອບໂຕະຊິບໍ່?
ເອີ ເອົາໂຕະມາໃຫ້ຕິ?
ເອີ ເຂົາ
ຈະເມືອງຈະແຂງມາໃຫ້.
ເອົາໂຕະ ເອົາ
ເງິນວ່າເດ້
ເອົາໂຕະເອົາກະດານນັ້ນບໍ່ແມ່ນຂອງຜູ້ແທນບໍ່ເຮີ້ຍ?
ເອີ ຂອງຜູ້ແທນເນາະ.
ເພິ່ນຊິເອົາໂຕະເອົາກະດານມາໃຫ້ເດ້. ຄຸນລະບຽບຈັດການເປັດພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງ ຄາວດຽວໜຶ່ງ.
ບໍ່ໄດ້ຍາກບໍ່?
ຄືມາເຮັດງ່າຍແທ້. ຂ້ອຍລະຄິດຍາກແຕ່ເກົ່ານະ ເຮັດເປັດນະ ມາເຫັນຄຸນລະບຽບເຮັດແນວນີ້ໂລດ ເອີ ງ່າຍອີ່ຫຼີລະເຮັດນີ້. ເອົາແນະນຳແດ່ຄຸນລະບຽບ ເຈົ້າເຮັດແນວໃດ?
ຈຸ່ມນ້ຳເຢັນ
ເທື່ອວ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຂ້ອຍຢາກເຮັດນຳຫັ້ນນະ.
ຈຸ່ມນ້ຳເຢັນແລ້ວກໍໄປຈຸ່ມນ້ຳຮ້ອນ ແລ້ວກໍມາຈຸ່ມນ້ຳເຢັນອີກ.
ເອົາເປັດນະໄປຈຸ່ມນ້ຳເຢັນຊະກ່ອນ ແລ້ວຕົ້ມນ້ຳຮ້ອນເດືອດໆ ພົດບົກໆ ບົກໆ ແລ້ວເອົາເປັດປຽກໆງາມນະໄປຈຸ່ມລົງນ້ຳຮ້ອນ
ແລ້ວກໍມາຈຸ່ມນ້ຳເຢັນອີກ
ແລ້ວກໍເອົາມາຈຸ່ມນ້ຳເຢັນລອກ ບາດນີ້ມັນຈັ່ງບໍ່ຮ້ອນມືບໍ?
ເຮີ້ຍ ເຮົາໄປຈຸ່ມ
ອ້າໂທ້ ຄັກອີ່ຫຼີ ຄຸນລະບຽບ ຈັກເອົາວິທີອັນມາແຕ່ໃສ. ຈຸ່ມໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເດີ ບາດນີ້ໂຕຕໍ່ໄປນີ້ ຄຸນລະບຽບເລີຍ ນີ້ເຮັດແນວນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເປັດນີ້ກໍເອົາມາແຕ່ເຮືອນນັ້ນ ທ່ານໝໍດວງຕາ ສອງໂຕ ຈຸ່ມໃຫ້ຂົນມັນປຽກເບາະ.
แล้วก็ โอ้ย พอกูจะเอาน้ำ
จุ่ม <laughs> จุ่มให้มันข้นมันเปียกแล้วไปจุ่มน้ำร้อนเพิ่นว่าพี่น้อง
เฮ็ดไปเอาน้ำเย็นมาหน่อยเด้อ
บอกไป
อันน้ำเย็นไหมยัง
พอแล้วพอแล้วนางมันสิเปื่อยนะ
โอ้ย พวกก็มันห่อนนี่นะ
เอาน้ำเย็นมาใส่
<laughs> ตอนนี้ก็มาจุ่มน้ำร้อนพี่น้อง
เรื่องเอา
วิธีคุณระเบียบเฮ็ดกิน
มื้อไหนจะดวงหาไปคั่วให้กระชองโต
มื้อน่ะกินเลี้ยงก็บ่ได้มาน้ำหมู่คุณระเบียบง้อไห้เมื่อพี่น้องเอ้ย
ได้มาเลย มาแล้วบ่เห็นคนเมื่อฝนกระตกเขาก็หิว
<laughs> ข้าวซุ่มจนว่า อันบ่ซุ่มน่ะจนเที่ยงจังได้แล้วแล้วก็จนบ่ายโมงกว่าเฮาจังกิน
จนที่2 โมงป้ายจนที่บ่ายโมงจนที่บ่ายโมงเนาะ
คุณระเบียบถ้าบ่ไหวแล้วเงาะเมื่อพี่น้องเอ้ย
ได้งอดอกพี่น้องเอ้ยเมื่อแล้วก็ทำแล้วก็ไปเลี้ยงงัวยามหน้า
ยามยากเนาะ
ยาก
ยามแล้งยังว่าบ่มีเวียกเนาะ
ยามแรกน่ะบ่มีเวียกยามนี่นะ มันบ่มีหม่องเลี้ยงมันได้ซะแววมันบ่มีเดินในหน้าเขานะ
เฮ็ดกินก็มีคุณระเบียบท่านหมอดวงตาแล้วก็
แต่หมอดวงตาก็ยังบ่เสด็จอยู่พี่น้อง
สาวออนปิ้งไก่ใหญ่
ยังแต่งตัวอยู่ค่ะท่านหมอดวงตา
สาวพินสาวโบ ท่านหมอดวงตาก็ยังไปอันใส่น้ำเกลือให้อันคนไข้ยังบ่ทันมา
แล้วก่อนหา
เอาก้อนเฮาค่ะ
มา
จักหนาอันหูดังสิขึ้นหลุมหรือสิ
ผัวหน่อยข่อยหรือผัวน้อยเจ้าผัวอันข่อยก็ยังบ่เห็นคือกันว่าผัวน้อยข่อยเป็นหนาจังได
ขึ้น แนวใดเนาะ <laughs>
มันปีนขึ้นแล้วมันสิปีนลงพี่น้องเอ้ย
ขนาดผู้ว่ามีผัวน้อยก็ยังบ่ฮู้ว่าน่ะผัวน้อยเป็นอะไรบ่
เออ
<laughs> ผู้ดังปีนขึ้นหรือปีนลงก็ยังบ่ฮู้ผัวน้อยคุณระเบียบ
จักยังบ่ฮู้ผัวน้อยเป็นจังไดบ่
<laughs> อิจฉาคนมีผัวน้อย
ทีมใช้ตีนเจ้าของนี่
ก็วันนี้2,000 3,000
เอาเกลือนะให้มันถูก่อน
เด็กน้อยบ่ได้เข้าโรงเรียนซะเมื่อแล้วลูกข้อย นายมาซุ่มแล้วบ่ได้เข้าซะ หาบข้าวต้มขนมเมื่อล่ะ
เพื่อหาผู้ตรงลง
ผู้เด้แม่น่ะ
เลยบัว
แม่อีบัว ไปขายขนมอยู่โรงเรียน
จะเรียกว่าลูกเจ้าหากระตุก
เขาจะเอามาแจกกันเนาะ
<laughs> สิเฮ็ดแนวใดกิน
สิลาบเอากับ ต้ม
ลาบกับต้ม
สด ไปพ่อละย่างหัวทาบีอีซาบัว
นายมาจะค้นนายนะ
จักยังบ่รู้คือกันผมมาเห็ดกินเลยก็ได้
พักได้สะเฮาจะเอาไหนซะ
เอาเก่าแล้วพอเงินเหลือเพียง 3,000
พักกับ ตลาดบ่มาบ่
มันมีผักเด้อบาด เนาะพิน ผักอันนั้นบ่ ผักกันกอง เถียงบ่ไม้บ่
ผักกันกองอยู่หน้ากับบ่อึด
บ่คนเขาก็มีนะ
อย่าแว่นี่ นี่
นกคนเป็ดกับเล็บก็บ่มี
เอามาเฮ้ยกระสอบนะ เฮ้ยกระทุงนะ อ้ายกูแน่ มึงก็หาแนวมาห้องแน่ กระตูกกระเตี้ยวก็บ่อึด มาเอาถุงยางห้องครับมัน
เบิ่งเฮ็ดไปอีกแล้วหนึ่งโตพี่น้องเอ้ย คุณระเบียบเฮ็ด
ตัวที่สอง
หาจุดูว่า เรียบร้อย ไวปานหยัง ส่ำขาไก่อะโลด เฮ็ดคักอีหลีอีหลอ สมชื่อคุณระเบียบ เรียบร้อย คุณระเบียบจัดให้
น้ำมันเติมหมดเลย เริ่มทานแล้วด้วย
ทางนี้สวยเขา สาวพินใจสวยขาวพี่น้องเอ้ย
เขาก็เป็นคน เขาก็มีแต่อันน้อยๆ
ตกลงนะได้เขาสิมาทางสร้างให้เจ้าอีกบ่
บ่นะ มันเดือน 12 พวกเขาจะให้ทาง
บ่ ได้ยกเลิกแล้ว
มันได้ยกเลิกแล้ว บ่ได้โทรหาอีกต่างหาก
เฮ้ย มันเป็นหยัง เป็นหยัง
เป็นหยัง ถามเขาเจ้า
นำบ่
ไก่คอย เอาตาม
มาเผาคน
ยกพร้อมกันเลย
เผาคนล้นปีก นี่นะพี่น้อง บ่ให้ใส่หญ้ากกคูน คูนแคมวัดในใดพี่น้อง มันก็กกคูนแคมวัด
สองคูนมันจะแก่ทาง ถามไปเรื่อยๆ มันว่ะ
สบายดีเกือพี่น้อง จ้า
ไปใส่ยา
แม่ไผ่ไปยังเกาะ
ไปใส่ยา
บ่ได้มันมาแหว่บ่ บ่
เมื่อไหร่มันจะ
นี่ก็ปวดหัวหมอเก่าจะเป็นอะไร
บ่พอเบียร์
ฮะ บ่พอเบียร์ เปิดขึ้นตู้เฮานะ
เอามาเปิดในฟังเพลง จะเปิด
ฮะ เปิดตู้บ่เป็นได้ ขอยบ่ทันเคยเปิดจักเทื่อ
โอ้ย แต่หนาวมึงเอ้ย เอาตู้มาแต่ลายมือเลยอ้วนไหม
มีแต่อันสะออนกับอันคุณหมอ เป็นผู้เปิดตู้ให้ฟังแต่ละเทื่อ
โอ้ย ฮ้อน
สะโบนำพันได้จับตู้จักเทื่อได้พี่น้องเอ้ย
คุณระเบียบยังบ่ได้จับพี่น้องเอ้ย ยังเปิดบ่เป็น
คุณระเบียบก็บ่ได้จับ สะพินจะเฮ็ดเป็นบ่เจ้า
บ่แม่นเจ้าของ ของเจ้าของน่ะบ่ได้จับ ของเจ้าของมันจะเป้สั่งมัน
อันนี้ก็จับได้ แต่ข่อยบ่ได้เคยเฮ็ดจักเทื่อข่อยนะ
ก็จับได้แล้ว มันบ่ได้จับน่ะ
แป้งเลย เปิด
ข่อยบ่ทันเคยเปิดเคยอันนั้นจักเทื่อ
เฮาเอาไปร้องเพลงบ่
เอาไปร้องเพลงเลือกไผใจก็เจ็บบ่
อยากกินน้ำเด้ ไม่ใช่เอาน้ำ
ก็เรียกว่าคนปัจจุบันสำคัญกว่า แต่ละคนเว้าแซวกันเล่นพี่น้องเอ้ย ม่วนเฮฮา
โอ้ย ฮ้อนเด้
ส่วนนะสาวพินนี่ต้องเปิดเพลงสนี่เอิ้นหาผัว ผัว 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 อยู่ บ่มีผัว สาวพินลาวอยากได้ผัวเด้
เอิ้นได้ก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย คนมันงาม
คนมันงามมันเลือกได้บ่
คนมันงามมันเลือกได้ มันก็เลยบ่ได้
ก็เลยบ่ได้ผัวจักเทื่อบ่
แม่นบ่ว่าคนงามเลือกได้ บ่แม่นเขาบ่เลี้ยวเบิ่งบ่
เอาก็เว้าไปแล้วมันก็เข้าข้างตัวเองไว้ มันสิออกข้าง
แล้วออกข้างก็บ่ได้ผัวแน่นอนเลย
ว้าย ออกปองขาดพุ่น
แต่สายซองแม่ลูก เฮ้อ นั่นแล้ว มันบ่กินข้าวกินน้ำ มันเป็นโรคกระเพาะสะสมติ สาวขายพาลูกสาวมาแต่หาหมอ
ไปซักยา
สงสัยป่วยอยากได้ผัว
ไปให้หมอเพิ่นซักให้
สูงยาวผาวดีเด้ สูงกว่าแม่อีก
เออ แม่น่ะแงนเบิ่งหน้าแล้ว
<laughs>
แล้วแล้วบ่เฮ็ด
ยัง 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 บ่ทันแล้ว เขาไปซอยแน่ ห่วย หัวก็ทาบี้ให้นาย คือสิทาบี้ให้เฮา
เลี้ยงงัวเซย
คุณระเบียบให้เก็บใบมะเขียบไปใส่อีกพี่น้อง โอ้ นี่หัวข่า
ขุดเอาเนี่ยนะบ่
หัวข่าคุณระเบียบ ต้นหมากลำไย ต้นหมากม่วง มีเบิดเฮือนคุณระเบียบ นี่คือเฮือนคุณระเบียบเด้อคุณแม่วิไลจ้า แต่เราบ่อยู่บ้านคุณระเบียบ เราไปอยู่นา โอ้ หน่อไม้คุณระเบียบแดงหุ่งอยู่เทิงๆ พุ้น พุ้น
ของเขาแม่ออกแล้ว
อ๋อ บ่ หน่อไม้ยังคือไง ถ้าหน่อไม้กิมซุงบ่
หน่อไม้อันนี้
ไม้ไผ่หวานบ่
เออ บอกบ่เป็น เอ้า ครับ เอาเลย อันขุดเอาเลยได้หัวข่ากัน
ขุดเอาโลดแหละ เฮาก็บ่เคยคือกัน เฮาก็บ่จักคือกัน เฮามีแต่ขุดเอาโลดแหละ เฮาก็ พอแล้วติ เฮาก็
อันนี้ก็พอแล้วเนาะ
ถมไว้ ถมไว้ให้ลาวนี่
เออ เอาอีกเลย
โอ้ ตอนนี้ครูอาจารย์ลงมาเต็มเลยพี่น้อง เพิ่นสิลงมากินข้าวแล้ว เพิ่นซุ่มแล้วนะ ພຸ້ນຫົວໜ້າໄປຍິນເຫຼົ້າໃຫ້ນາຍທາງຜູ້ ລູກຄ້າຂ້ອຍມາຈອງທີ່ແລ້ວພຸ້ນ ຕຽມຊິລົງຕະຫຼາດນັດແລ້ວ. อ้าว ทีมงานเฮาเตรียมรับลูกค้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย จนค่ำจนมืดแล้ว เบิ่งแหน่ผู้ ตลาด
ยังบ่ได้เมืออยู่พี่น้อง
ตลาดอันก็มีคนมาจองแล้วได้พี่น้อง มื้อนี้แม่ค้ามาจองไว้นี่แล้วได้ ตลาดก็ดี ทางนี้คุณระเบียบก็ยังบ่ได้เมือ พากันกินอีกรอบสอง
กินตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
ตำข้าวปุ้น
สงสัยผัวสิปาแหละ มาแล้วอยู่ในฮ่มคูน บ่เมือหาลูกหาผัว ผัวจะกินหยังอยู่หยัง
กินหยังกะเบิดบาดนี้ ตำข้าวปุ้นกะเบิด
ลาบเป็ดกะเมิด
คุณหมอก็ห่อเมือฝากลูกชายอีกอยู่เฮือน
ล้างมือ
ก็โอเคเนาะพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิได้ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องลงเพียงเท่านี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อแม่วิไล จ่งเห็ดไว้ให้อยู่นี่ สิไปหาเห็ดให้นี่ คึดฮอดเด้อ อยู่ดีมีแฮง
คุณแม่วิไลว่า โอ้ย ชื่นใจ คุณระเบียบ
บัดมาแล้วเสื้อกันหนาวประเทศนอกมาฝากคุณระเบียบเด้อ คุณระเบียบบ่มีเงินซื้อนี่ แม่วิไลเอ้ย
ขึ้นยนต์ลาวว่าใส่กระเป๋ามันหนักลาว
คึดฮอดหลายๆเด้อ
คุณแม่วิไลยิ้มเปื่อยๆแล้วบาดนี้ คุณระเบียบบอกคิดฮอด
เว้าเย็นเว้าจ้อย
ลาวว่าม่วนแล้วคุณแม่วิไล ลาวเป็นคนขอนแก่นบ่ คนไสลืม โอ้ ทางผู้ก็โจมของไปแหละ โอเคพี่น้อง ไปแล้วคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า
ลงคลิปแล้ว
สบายดี